สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีกันตอนแรกๆนะครับ มื้อนี้นะครับบ่าวซิงเกอร์ครับแล้วก็กลับมา หม่องที่เคยอยู่นะครับ หม่องที่เคยอยู่มาหลายปี คิดฮอดนะครับคิดฮอดทะเล คิดฮอดหม่องที่เคยมาอยู่มากิน ตั้งแต่โดนๆมาแล้วนะครับ ก็เลยแวะมานะครับ บรรยากาศชายทะเลนะครับ พี่น้อง นะครับ แหลมแท่นนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงพระอาทิตย์กำลังสิตกน้ำ <laughs> บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง บ่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้มาโดนเติบแล้วนะครับ ก็มาส่งงานนะครับ มาส่งงานแถวนี้นะครับ ก็เลยได้แวะ นะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ มาพี่น้องมา แวะกินข้าวมากินข้าวนำกันครับ